คุณแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยไฮไลท์สำคัญที่นักข่าวไปรอกันที่กระทรวงวัฒนธรรมก็คือ ทางคุณแพทองธารเนี่ยนะฮะเข้าทำงานที่กระทรวงวัฒนธรรมวันแรกนี่ขึ้นป้ายเลยขึ้นป้ายเลย
ค่ะ นี่ มีป้ายต้อนรับนะคะ
ใช่ครับในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะฮะส่วนรัฐมนตรีท่านเดิมคือคุณสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลก็อำลาไปนั่งเก้าอี้รัฐมนตรีอวนะครับซึ่งก็มีทั้งบรรยากาศที่อำลารัฐมนตรีปุ๋งนะฮะคุณสุดาวรรณนี่เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นมากๆเลยนี่
ค่ะ อืม
คือก็ต้องบอกว่าท่านเนี่ยก่อนหน้าที่จะมาอยู่วัฒนธรรมรัฐมนตรีปุ๋งนะฮะคุณสุดาวรรณเนี่ยท่านอยู่ท่องเที่ยวและกีฬา
ค่ะ
แล้วพอมาอยู่ที่กระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยคือเราเห็นภาพลักษณ์คือเราอ่านข่าวกระทรวงวัฒนธรรมบ่อยเรายังคุยกันอยู่เลยว่าแบบเฮ้ยพอรัฐมนตรีท่านนี้มาเนี่ยการสื่อสารหรือว่าภาพลักษณ์ของกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยมาดูทันสมัย
อืม ค่ะ
มาดูสื่อสารเข้ายุคเข้าสมัยมากขึ้นเลยไม่ใช่แค่เฉพาะเรื่องของการสื่อสารไปยังประชาชนเท่านั้นนะแต่โครงการอะไรต่างๆเนี่ยเฮ้ยเราเห็นว่า
เป็นรูปเป็นร่างชัดเจนเออ
ถูกเป็นรูปเป็นร่างแล้วมันมีความ modern เนี่ยเพราะว่าท่านก็เป็นรัฐมนตรีรุ่นใหม่เพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
ท่านอยู่ในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมอยู่ได้ไม่กี่เดือนนะแต่ดูฮะความรักความผูกพันของคนในกระทรวงวัฒนธรรมเองดูสิ
ค่ะ อืม
แล้วท่านเป็นคนรุ่นใหม่ก็เลยมีความเป็นกันเองอ่ะ
บรรยากาศก็อบอุ่น
ใช่กับเจ้าหน้าที่กับข้าราชการดูสิฮะ
อืม ค่ะ
โอ้โหเอาบรรยากาศตอนส่งรัฐมนตรีปุ๋งนะฮะออกจากกระทรวงเพราะท่านก็ไปอยู่ที่อวต่อนะฮะก็เชื่อว่าท่านก็จะไปพัฒนาที่อว
ค่ะ อว ให้เป็นรูปเป็นร่างเช่นกันค่ะ
ถูกนะฮะ ส่วนคุณแพทองธารหลังจากที่เข้ารับตำแหน่งเนี่ยนะฮะก็สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรเสร็จเรียบร้อยเนี่ย
ค่ะ
ท่านก็ลุยประชุมเลยนะครับ
อืม ค่ะ
แถลงใน4ประเด็นร้อน
นี
ทางปลัดกระทรวงวัฒนธรรมท่านก็ให้การต้อนรับนะครับทีนี้4ประเด็นร้อนที่หลังจากประชุมแล้วก็มีข่าวมีคราวออกมาเนี่ยนะฮะ
่ ค่ะ
ไม่รู้ว่าเป็นข่าวที่แบบ รับ รัฐมนตรีท่านใหม่หรือเปล่า มันเป็นข่าวเก่าอ่ะท่านผู้ชมฮะที่บอกว่าส่งคืนวัตถุโบราณ20ชิ้นคือไทยเนี่ยส่งวัตถุโบราณคืนให้กับกัมพูชา
อืม ค่ะ ค่ะ
นะฮะเรื่องนี้ได้รับการตรวจสอบและชี้แจงแล้วนะครับว่ามันเป็นข่าวเก่าคือเราส่งคืนจริงนั่นแหละแต่ว่าส่งคืนไปในสมัยรัฐบาลชุดก่อนนะครับ
ค่ะ
เรื่องของโบราณสถานตาเมือนนะฮะก็ยืนยันว่าอยู่ในประเทศไทยอันนี้ทางกระทรวงวัฒนธรรม
ค่ะ
confirm ขึ้นทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายไทยนะครับ
ค่ะ
เรื่องของการลงทุนจากต่างประเทศโดยเฉพาะกองภาพยนตร์ต่างๆเนี่ยนะฮะก็บอกว่าเดี๋ยวจะผลักดันเรื่อง cash rebate หรือว่าการคืนเงินลงทุนบางส่วนเพื่อกระตุ้นการลงทุนในอุตสาหกรรมภาพยนตร์ทีนี้เราจะไม่คืนเฉพาะกองหนังต่างประเทศแล้วแต่ว่าหนังไทยที่มีคุณภาพเราก็จะมีโปรนี้ให้ด้วยนะครับแล้วก็สุดท้ายแน่นอนที่สุดเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ท่านก็ประกาศเลยที่จะผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ของไทยเดี๋ยวมีเสียงสัมภาษณ์นะครับ
ค่ะ
วันนี้นะคะดิฉันรู้สึกดีใจเป็นอย่างมากเลยค่ะที่ได้มาสักการะมาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่กระทรวงวัฒนธรรมนะคะเมื่อกี้ก็ครบ ทุกจุดเลยนะคะก็รู้สึกว่าเป็นการเริ่มวันที่ดีมากๆนะคะการมาในวันนี้เป็นการทักทายทุกๆคนนะคะที่อยู่ที่นี่หวังว่าจะได้เจอกันมากขึ้นทำความรู้จักกันมากขึ้นนะคะอันนี้เป็นโอกาสดีของดิฉันด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตฝากเนื้อฝากตัวที่กระทรวงนี้ด้วยนะคะก็ ร้านอาหารร้านไหนอร่อยยังไงก็แนะนำกันมาได้เลยนะคะอยู่ต้องได้ทานหลายมื้อแน่นอนนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ก็บริหารกระทรวงวัฒนธรรมอาจจะเข้าทางท่านก็ได้นะฮะเพราะว่าบางทีอยู่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนี่ยแรงกดดันมันเยอะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ใช่ไหมคราวนี้ก็มาทำงานเฉพาะส่วนโดยเฉพาะส่วนที่ท่านถนัดเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ